อุ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โหเมื่อกี้เลยตรงนี้ ชิบหายแล้วเรามาแล้วด้วย
นิวเอายาหลอนกูไหม
เดี๋ยวโอ้ยเอ้าใครตีกูวะ เฮ้ยเอ้า
นี่ของฟ้าด้วย
ชิบหายต้องยอมว่ะเฮ้ยจับแล้วถีบจับเอ้าชิบหาย ไม่ทันแล้วเพื่อนเอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่ในเกม
ครับ
The Outlast Trials ครับกลับมาอยู่ในโปรแกรม X อีกแล้วครับผมวันนี้เหลือแค่ 3ด่านเท่านั้นเพื่ออิสรภาพของพวกเราด่านนี้เรามาลุยกันเลยครับเหมือนเขาจะห้ามเราใช้อันตินะครับด่านนี้
ใช่
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าหนักใจอยู่
อืม ไม่ให้ใช้อันติไม่มีของให้
มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูแล้วทุกคน
ไหวสบาย
มันน่าจะ ผ่านไปได้ด้วยดี
แต่ด่านนี้ยากอะดิประเด็น
นั่นน่ะสิไม่รู้ต้องเล่นอีกกี่รอบถึงจะผ่านเดี๋ยวมาลองดูเลยครับ เอาแล้วครับมาถึงแล้วฟันปาร์ค น่าจะยากแบบสุดหัวใจมาครับ มาถึงป้าก็เล่นละครให้เราดูเหมือนเดิม นี่ครับข้างบน กำลัง
ดูดิของมันให้เราครบเลย
ไหนวะแต่ของมี4ช่องเหมือนเดิมแต่ของให้ <laughs> ครบเลย
มันไม่ดับจริงๆเหรอขวดเกิดอะไรก็ไม่มีเหรอ
ใช่ ของไม่ drop เลยครับด่านนี้ งานเข้าสำหรับพวกเรา แสดงว่าต้อง stealth เป็นหลักด่านนี้ไป
ไม่มีขวดไม่มีอะไรเราจะเล่นยังไง
ลุยเลยก็ได้ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นเอาข้างใน เราไปลุ้นเอาข้างในเพื่อน โอเค โอ้มีตัวเกาท้อง สงสัยต้อง stealth จริงๆอ่ะ stealth แบบจัดเลย
ไม่มียาด้วย
เอ้าเฮ้ย เอ้า ทำไมกูโดนวะ
มันบอกแล้วมันกระเด็นโหแล้วแบตต้องใช้อย่างประหยัด
ต้องอันนี้เราเปิดทิ้งไม่ได้แล้วประตู เราต้องดันออกแล้วดึงแบตใช้
เออจริงจริงจริง
เนี่ยมันไม่ได้เหรอวะทำไมตะกี้มันได้นี่วะอ๋อได้ละ โอเค เฮ้ยมีตัว ปิดประตูด้วย stealth ขนาดไหนวะเนี่ยอ๋อ อันนี้ขั้นแรกเหมือนเราต้องไป ที่ห้องนู้น
แล้วตั๋ว
ไป
ว่าย
โอ้ชิบหายแล้ว โอ้โหยังโดน
เอ้า โอ้ย
เขามา หนีไปหนีไป หนีไปเดี๋ยวกูเอาหัวใจปลาเดี๋ยวกูเปิดเกม โอเค เปิดเกมแล้ว ทีนี้ต้องหาเกมเล่น
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
โอเค ประตูเปิดแล้วครับตอนนี้ ได้เก็บหัวใจไว้โบราณ ได้เจอเกมแรกแล้วนี่ นี่ไง แต่มันมาแล้ว โอ้โหมาแล้วด้วย ไม่นะ อุ้ย ชิบหายแล้ว
มันอยู่นี่ตัวหนึ่ง
โอ้โหลุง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 ใจเย็น โอ้โหเต็มเลยอ่ะ จะเล่นยังไงเลยเนี่ย เกมแรกโอเคปาแล้วหนึ่งอัน ชิบหายแล้วโอ้โหเต็มเลย เต็มเลย เต็มเลยเพื่อน ทำยังไงเลยเนี่ย
มาแล้วสองอัน
โอเค ไอ้ลุงนี่โอ้โหหูดีมากเลยอะ ลุงหูดีจัด ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น โอ้ชิบหายแล้ว
ครบ ได้ตั๋วแล้ว
ใช่เหรอ โอ้มันมี2ตัวเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยเป้มันมี3เกมเพื่อน อีกที่เหลืออยู่ไหนวะ โหเหนื่อยแล้ว
นี่นี่นี่
กูเหนื่อยแล้วอะติ๊กไปดิติ๊กไปดิ
ว้าย
โอ้โห วิ่งวิ่งกันเยอะมาก ประตูล็อกอะไอ้เป้เป้มาตรงนี้ได้ปะ ทางสะดวกปะ
แป๊บแป๊บแป๊บ ตายอยู่
มาตั้งท่าแล้ว ต้องเปิดวะ โอเค มาแล้วมันมาแล้วต้องแอบต้องแอบ
ต้องไปหัวใจอ่ะ
กลับไปเอาเลย
แต่นี้มันดีอยู่นะมันบอกจุดอยู่นะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยมันตามกู
เหลืออันเดียวใช่ไหม
อันนี้ต้องปาอะไรวะเนี่ย7เหรอ
นิวร้อยนิวเก็บดิ เฮ้ยกูเก็บเอง
เก็บเลยเก็บเลย กูเล่นเกมนี้เหรอ แป๊บนึง อุ้ยมีรูหนูด้วย โอ้ยมันเจอกูอีกแล้วอะไรวะเนี่ย มันเจอกูบ่อยจัง
อันนั้นต้องใช้ที่ปาปะ
ใช้หมดเลย
นิวระวังมันมาแล้ว
โอ้ชิบหายแล้ว <laughs> กี่ตัววะเนี่ย เยอะมาก
วิ่งเอาวิ่งเอา
โอ้โหต้องสลับวนไปเรื่อยๆว่ะ ต้องวนๆ ไอเกมนั้นกำลังจะเสร็จแล้วโอ้โหกูโดนไอ้นี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอเค ครบยังวะเหลือเกมหนึ่งนี่หว่า ตรงนี้ดึงได้โอเค
เฮ้ยออกไม่ได้อุ้ย
เอา
ตาย
เพื่อน
ไปก่อนไปก่อนค่อยมาช่วย
เข็มอยู่ไหนวะชิบหายแล้ว
มันมีตัวเฝ้าอยู่ในตรงตั๋วเลยอ่ะ ไม่ต้องใช้เข็มไม่ต้องใช้เข็มกูยังไม่ตาย
อ่ะ โหแล้วอันติใช้ไม่ได้ครับ หลอนด้วยตอนเนี้ย แต่โอ้โหต้องประคองอาการไว้
อ่ะมันออกไปแล้วมาช่วยได้เลย
ใช่อะอยู่ไหนวะ
มันอยู่ในห้องตั๋วเนี่ย
โอเค อ๋อมึงอยู่โอ้โหฝั่งนู้นเลยเหรอ เอาเข้าไม่ได้พี่
ต้องเข้าประตู
เอาชิบหายแล้วจะตายอย่างเนี้ย
ใกล้แล้ว
เวรละ ต้องรีบวิ่งแล้วงั้น
ยังไม่ตายมันบอกเงี้ย not die yet
<laughs> โอเค ลุกละ มันมาแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้กูโดนไอ้นี่รัวๆเลยเดี๋ยว โอเคมีเครื่องปั๊มอยู่รอด อีกเกมหนึ่งอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวกูจะเอาตั๋วไปใส่นะ
โอเค ครบยังอ่ะ ครบแล้วใช่ไหม
เอาแล้วเร็วมาเลย
โอเค เป้มึงรอดปะเนี่ย อ๋อมี ยาอยู่โอเค
You can't have joy in your heart without a smile. And for a smile, you need a...
แค่นี้ก็เกือบตายห่ากันเลยเอ้ยมีนี่อยู่
มึงมียาอีกปะ
ไม่
You need a mouth, Dr.
มึงต้องใช้อีกเหรอ มึงเต็มหลอดแล้วนะเพื่อน
Daddy. And for a mouth, you
ด่านต่อไปอะ ดิ
โอ้โห
need a
กูมีอันหนึ่ง
face. Look at that pretty face.
ก็ เดี๋ยวเราต้อง <laughs>
Who invited Lyra to my daughter's tunnel?
stealth อ่ะ
Oh, everybody's invited in, Dr. Daddy. It's a place so wonderful, nobody ever thought to leave.
โอ้โหด่านนี้น่าจะยากมากเพราะว่า <laughs> ไม่มี item ให้เราเลย ตายคือตายแน่นอนต้องจุกเพื่อมาชุบเพื่อนเอา ตอนนี้เราเก็บเข็มไว้อันหนึ่งแล้ว มา
ต้องเก็บเข็มไว้นะ
เออ
เจอ
เก็บแล้วเก็บแล้ว ตรงนี้มีอันหนึ่งแล้วข้างบนมีอันหนึ่ง ไอ้เป้ไปดึงสายอะไรก็ได้ โอ้เจอแล้วเจอก่อนเลย <laughs> โอ้ชิบหายมันจะฟันกู มันไม่ฟันมึงฟันกู วีน
หลบแถวๆเนี่ยได้ ที่มืดเยอะ
เออ อุ้ยเหนื่อยเหนื่อย ตายแล้ว โอ้ ยังไง มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่นี่ ดึงก่อนนะ
อืม
ดึงละ
กูกำลังดึงอันหนึ่ง
โอเค มันอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยอ๋ออยู่นี่ตัวพ่นแก๊ส
อืม เสร็จแล้ว
ชิบหายแล้ว โอ้โหชิบหายหลังกูเต็มเลยเป้ หนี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 ก่อนหนีก่อน
เฮ้ยลุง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 
เออดิหลังกูเต็มเลย ระวังเด้อ ต้องสเตล ไปไหนหมดแล้ววะ
อยู่กับกูหมดเลยนิวเข็มไปเลยนิวเข็มนิวเข็มด่วน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันวิ่งไปหามึงมันวิ่งไปหามึง
โอ้ชิบหายแล้วมาเร็วจัง ไอ้เป้เบ็ดเจอห้องเสบียงว่ะ
Can you help me?
มีปุ่มตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
Help me out here.
ห้องเสบียงเหรอ
เออ เอาป่ะ
แป๊บนึงนะมันเยอะมาก
แต่มันเยอะจริง <laughs> มันเยอะจริง จุกยังไงถึงพ้นวะเนี่ยหรือไม่เอาดีวะ
โอ้ย โอ้ยโอ้โหย
ชิบหายแล้ว หนีก่อนหนีก่อน โอ้มีคนหลอนด้วย เฮ้ยระวัง ระวังนะตามมึงเต็มเลยกูดึงกูดันก่อนแล้ว โอ้โหไอ้นี่มาไง
ต้องเข้าห้องเสบียงไม่งั้นไม่มียา
โอ้ชิบหายโดนหลอนว่ะ มึงพร้อมยังอ่ะ
ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
มาดิมาดิกูอยู่ในห้องละ
Can you help me?
เหมือนมีตัวมา ตัวหลอนเอาตัวหลอนขึ้นไม่ได้ ไปมายัง
ไปเปิดประตูใช่ปะ
เออ อุ๊ยมันไม่เห็นกูโอเค มายัง มันได้ยินเสียงมึงเพื่อน
อืม
กดปุ่มตรงนู้น กดยัง
มึงไปกดนู้น
โอเค ได้ละ แต่มันจะมาแน่เลยมันได้ยินเสียงระเบิด
ไม่ได้ยิน
จริงเหรอวะมาแล้ว
เข้ามาเข้ามา
มันมาแล้วมันเข้าได้เป้ มีอะไรเปล่ารีบเก็บรีบออก
มียา
มันเข้าไปแล้วเป้
โอ้ย เฮ้ยแล้วมันบั๊กอ่ะ
ออกมาออกมา
ดีนะมันตีเบา
มันมีกี่อันอะ
มีเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูเข้าไปเอา เดี๋ยวกูเก็บเผื่อ
โอ้ไฮ
โอ้ว่ะโอ้ เฮ้ยเยอะจริง แล้วนี่ขวดอะไรวะเนี่ยขวดยาโอ้โหยาใหญ่เหรอ ไม่มีโอ้โหไม่มียาแก้หลอนวะ
กูมี
หมายถึงในกล่องอะแต่ตอนนี้กูหลอนอยู่ <laughs> เฟสเราถึงไหนแล้วเพื่อนโอ้ยังไม่ถึงไหนเลยเดี๋ยว
ไม่ได้เข็นรถเลย
มึงรออยู่ใช่ไหมโอ้มันได้ยินได้ไงวะลุง ได้ไปเก็บยาปั๊มไม่หมดเลย
แป๊บนึงมันมีตัวอยู่ตรงนี้
เออปิดประตูดิ มันเห็นมึง
โอ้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 
ตายแล้ว มึงจุกเข้าห้องปั๊มยาใหญ่เลย โอ้ลุงมา
Oh, you pretty little thing.
โอ้โหเข็นไม่ได้เลยอ่ะ เข็นไม่ได้เลย
อืมยาอยู่ที่กูละ
กินเลย
แล้วก็มีแบตเตอรี่แล้วก็ที่ไข มันจะมีให้ไขเหรอวะ
โอ้โห ยาหล่อนไม่มีให้เก็บอีก โอ้โหเมื่อกี้เลยตรงนี้ จิบหายแล้วเรามาแล้วด้วย
นิวเอายาหลอนกูไหม
เดี๋ยวโอ้ยเอ้าใครตีกูวะ ไหนขอ
กดไงวะอ่ะ กูจะได้เข็นไหมรถวันเนี้ย
โอ้ เห็นเลยเดี๋ยวกูให้มันตามกู เอ๊ะทางสะดวกอยู่ โอเคขึ้นเลยทางนี้ A B เฮ้ยมีตัวกรีดระวัง โอ้โห <laughs> โดนเลยวะ อ้าวมึงไม่โดนเหรอ
ไม่โดน
เอ้ยมีของนี่หว่านี่มีแบต ไประวังชิบหายแล้ว เอ้า โอ้โหเหมือนจะที่เดิม <laughs> เหมือนโดนเคยโดนตรงนี้เดจาวูเหรอวะ
<chuckles> เดี๋ยวจะเอา
ไอ้นี่มันจะไปที่ไหนต่อวะเนี่ยเดี๋ยวแม่งกระโดดใส่เรา ไม่มีอะไรแล้วเว้ยในนี้
เนี่ยมันมีจุดขาวบอกเห็นป่ะมันก็ดีอยู่นะ
ไหนวะจริงเหรอ
เออ เดี๋ยวไม่ใช่กู นี่ของปลาด้วย
เฮ้ยเอ้า ชิบหายต้องยอมว่ะเฮ้ยจับแล้วถีบจับเอ้าชิบหาย ไม่ทันแล้วเพื่อน ว่าใช้ถีบ ตรงนี้ประตูอะไรอ่ะมันเปิดมันไม่เคยเปิดได้นี่หว่า
เปิดไม่ได้เหมือนเดิม
เอ้าชิบหายแล้วทำเพื่ออะไรอ๋อมันเป็นสายนี่ไอ้เป้ระวังหลังมึง หลัง <laughs>
โอ้โห
โดนเหรอ
โดนแต่กูต้องวิ่ง
อุ้ยมันจะกลับเข้
ถ้าวิ่งน่าจะหาย
าตู้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
วิ่งหายอยู่มั้งใช่ปะ
มันต้องจุกให้พ้นอ่ะ แต่มึงจะโดนแค่ไอ้ผีอย่างเดียวนะตัวอื่นมันจะไม่ไล่มึง กูโดนบ่อย ตัวอื่นไม่ไล่มึงเว้ย โอเคปลดอันนี้ละ น่าจะครบ ดันต่อ ดันต่ออันนี้ต้องไปปลดน้ำ
Maybe now you'll have a moment to consider what good behavior is.
ป้าดูอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวต้องดัน
นิวกูเขียนเองนิวถอยถอย
อ้าวอะไรแห้งแล้วต้องไปปลดน้ำแล้ว
เอา
ลงล่างลงล่าง หายแล้ว เฮ้ยใครมา เสียงใคร
ลุง จะลงมาไม่ได้หรอกลุงอ่ะ
คุณ
ดูทางอยู่ปะ
ยังอุ้ย night vision อยู่ ต้องล่อออกแสงล่อออกแสง ปิดประตู โอเค ไหนไล่ไป ทางนี้ ขึ้น แล้วก็เลี้ยว ขึ้น
ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่ต้องรีบ
เออ
นิวไนท์มานิว
เออ
บอกแสงนะ
กูออกแสงแล้วเหมือนกัน
เจอท่อปะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง กำลังงม
เปิดมั่วไม่ได้นะเราไม่มีที่ยาเลยนะ
ใช่ เจอตูกี้ดิ โอ้ยยังไม่ทันโดนอะไรมาเลย กี้ได้ยังไง เจอละ โอเค สำเร็จ มึงอยู่ไหนอะอยู่กูไหม
อยู่ไก่ตัวอยู่ไก่ไนท์
โอเค
กูล่อ night vision ออกมาแล้วอ่ะ
ได้แล้วหนึ่ง เรียบร้อย เอาละกลับขึ้นไปยังไง คำถามคือกลับขึ้นไปยังไงทางนี้เหรอ ไปยังไงวะ งงหลงทางเหมือนเดิม <laughs> หลงทางเหมือนเดิมเลย อ๋อเจอท่อแล้ว เอ้ยอยู่ไหนอะ ป้าอยู่ข้างบนว่ะ เป้ขึ้นไปยังอุ้ยเจอลุง
แป๊บนึง
โอ้ลุงแม่งเฝ้าตรงนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวต้องจูป้าคนหนึ่งอ่ะ ต้องล่อคนหนึ่ง พร้อมนะ <laughs> ใครจะล่อ
มึงเปิดท่อหมดแล้วเหรอ
เปิดแล้วข้างล่างอ่ะเหลือนี้ เนี่ยป้าอยู่ตรงนี้ ต้องไปดูท่อตรงนู้นเอ้าเป้ทำเสียง
ไม่ไดีไม่ไดี
มันอยู่หลังเราเหรอวะ
อยู่ในห้องเนี้ย
โอเคดูท่อเลย ทางนู้น ขึ้นไปข้างบนเข้าห้องใน เข้าห้องใน ห้องใน
เอาชัวร์เลยนะ
แล้วก็โอ้โหหลอกกูให้ออกข้างนอกแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น
เอ้า
เอาชิบหายแล้วมันมาแล้วว่ะ
ไม่มีใครเห็น
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว เพลงมันขึ้นอ่ะ
อ้าวไม่เห็น มาเลยไปตามมึงนิว
โอเค เฮ้ย หายแล้วเป้จุกก่อน
ได้ได้
แต่เหมือนกูเจอแล้ว มึงล่อได้ปะ ตามใครวะ
ได้
Some rascals taking
ล่อไปดิล่อไปดิกูจะหมุนท่อ โอเค โอเค อย่าเข้าห้องนี้นะ ลงไปเลยก็ได้
เฮ้ย
เอ้าชิบหายแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย เอาวิว
มันมีตัวจะมาแทงกูอะ ชิบหายแล้วขอหมุนกัน เออ สำเร็จแล้ว เป้ไหนวะ
อยู่ข้างล่าง
โอเค เป้เอ๊ะรอตรงนั้นแหละเป้เป้กูมาแล้ว เป้มาเร็ว มาเร็วโดดขึ้นมา เออ
เฮ้ยหาที่แอบก่อนได้ปะ
โอ้มันปล่อยตัวโคตรเมาอ่ะหนีกันเลย
โอ้ย โอ้ยโดนโอ้ย
โอ้โหชิบหายแล้ว
ต้องวิ่งนะถ้างั้นอะ
วิ่งเลยวิ่งอย่างเดียว ตอนนี้มันอยู่เต็มเลย ไอ้นี่ไม่ได้ ไปหมดยัง เดี๋ยวกูดัน จะถึงแล้ว โอเค ถึงปากเขียวแล้วเพื่อน ไปลงล่างเลย อุ้ยมันลุงมาแต่กูเหนื่อย ปิดประตู ชิบหายแล้ว ทางขวาเราเว้ยถึงแล้ว เอาละ จุดนี้ เอาดีๆเพื่อน
ไม่มี stamina
มึงไม่มียา
มี
กินเลยก็ได้ มึงเหลือ2 ขีดเอง
เฮ้ยไหวเพราะว่ามันตีเบามอนในเนี้ย
ใช่เหรอ โอ้มัน
เดี๋ยวเหลือขีดเดียวค่อยกด
อันนี้มันอ่อนได้เราจะไปเนี่ยอุ้ยชิบหายต้องวิ่งก่อนต้องวิ่งก่อนเว้ย
มึงไปเลย
ป้ามันมาข้างๆมึง หนีกันจุกเอาจุกเอาเดี๋ยวกูดัน เดี๋ยวกูดัน เดี๋ยวกูดันเดี๋ยวกูดัน มันไปมันมาหากูยัง
ใช่เฮ้ยมาอยู่กูอยู่กูอยู่กู
ยัง ดัน จะแตกแล้วเดี๋ยวนิดเดียว นิดเดียวเพื่อน เดี๋ยวกูให้สัญญาณ
มันไม่เห็นกู
อุ้ยแตกแล้วแตกแล้ว มา มาเพื่อนมาตรงกู เอาชิบหายแล้ว
อ้าวมันตามมึงวะ
ตามกู เอา
วิ่งกันเลยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย
ไอ้เป้ต้องจุกมึงต้องจุก เข้าได้ไหมเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เป้
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยทำไมสองหลอดวะเอ้ยกูคานได้กูคานได้กูคานได้
เดี๋ยวกูเข้าไปถีบถ้ามันทำมึงอะ
เฮ้ยกูคานได้ไม่ต้อง เออ ชุบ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 
โอเค ชิบหายแล้ว
เออ
โอ้โห มึงไม่น่าไปติดรั้วเลยเพื่อน ปั๊มเลือดเลย
ไม่กูไม่คิดว่ามันจะสองหลอดอะดิ
ปั๊มเลือดเลยด่วนด่วน
ปั๊มแล้ว
ปั๊มไม่เต็ม อันนี้ รอบข้างนี้เลยตรงนี้กูพอรู้ทาง อันนี้ มา
<laughs>
เฮ้ยมันไม่ทะลุตรงนั้นแล้ววะ ไม่เป็นไร ดันเลย เหมือนไม่มีใครตามใช่ไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว
เดินเอาก่อนนะ
มันจะยากตรงนี้แหละตรงทางออกอะ
เดินเอาก่อนเดินก่อนเดินก่อน
โอเคลนไปหมดแล้ว <laughs> ป้าวันฮิตเหรอไม่วันฮิตเนาะ
ไม่วันแต่สองหลอดอะ
เอ้ยระวังเป้
ว้าย นั่นไง
แต่กูไปกด
อุ้ยป้าเริ่มแรงขึ้นแล้วว่ะ
มึงรอดป่ะ
รอดอยู่ไปกดได้ปะ
กดแล้วกดแล้ว
เอ๊ะ
วิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งรอบ5 4 3 2 1 1โอเคเปิดเร็ว <laughs>
สวย
โอ้โหเกือบแล้ว ผ่านได้ไงวะเนี่ยไม่มีของ โอ้โหได้ B บวก
โอ้โหดี <laughs> ตายไปสองรอบอะ
มึงล้มไป2ที โอเคครับสำหรับ part นี้ก็จบความยากไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราก็มาเล่นกันใหม่กับ
เออ
part หน้าครับผมด่านหน้าน่าจะเป็นด่านสถานสงเคราะห์โอเคครับก็ฝากกดไลค์กด
ครับ
Subscribe ด้วยครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ